ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องติดตามรับฟังสารคดีละครวิทยุในโครงการยุติธรรมสู่หมู่บ้านโดยสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุดรธานี นำเสนอเรื่อง เรื่องกู้ไว้ใจป้าไหม ป้าไหมเปิดร้านขายอาหารอีสานขายส้มตำขายลาบขายก้อยอยู่ร้านเพิ่งหมาแงนอยู่ริมถนนแต่ละมือก็มีลูกค้าเป็นประจำจำนวนมากมือใดขายดีกับกำไร สามถึงสี่พัน บาทแต่ป้าไหมเล่าก็ยังมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่ อ้าวพ่อไหมเอาลาบมาจานนึงป้าเอาส้มตำมาจากจานนี้เด้อ
โอ้ยช็อตช็อตช็อตจะกลางเดือนอยู่แล้วรายจ่ายก็หลายหลายบ่ว่าสิเป็นค่ารถค่าบ้านค่าลูกหวยก็บ่ถืกนำเขาจักเทื่อทั้งหวยใต้ดินทั้งรัฐบาลแฮงตัวใดก็ถืกกินตลอดใส่สิค่าหวยค่าแชร์หนี้นอกระบบอีกเบอร์แปลกๆโทรมาก็บ่กล้ารับใส่สิเงินลงทุนซื้อของมาขายอีกเดือนนี้หาบ่ได้ หนึ่งหมื่น บาทตายแน่ๆเลยข่อยโอ้ยซุหมู่เจ้าเป็นคือหมู่ข่อยบ่น้อ
ป้าหมุนเงินบ่ทันบ่ เดี๋ยวหนูสิแนะนำให้ไปหาเฮียต้น เฮียต้นนั่นเลาปล่อยเงินกู้ตั่ว เนี่ย แถวบ้านหนูนี่ก็กู้กับเลาคือกัน หลายคนอยู่เดะป้า
ด้วยความที่ป้ากำลังฮ้อนเงินก็เลยต้องตัดสินใจไปกู้เงินกับเฮียต้นโดยเฮียต้นให้กู้ สองหมื่น บาทดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนถ้าเดือนใดบ่มีเงินต้นก็ให้ส่งดอกเบี้ยเดือนละ สองพัน บาทโดยสิมีแก๊งหมวกกันน็อกมาเก็บทุกเดือนซึ่งมาแต่ละครั้งถ้าบ่ได้เงินก็ขู่เข็นต่างๆนานาจนป้าเกิดความกลัว
ป้าไหม เงินที่ยืมล่ะใส่ว่าสิจ่ายเดือนนี่ถ้าเดือนนี้ส่งต้นบ่ได้ เจ้าก็ต้องส่งดอกมาก่อนแหม ถ้ามื้อนี้ข่อยบ่ได้ดอกเบี้ยเด้อข่อยสิเผาร้านเจ้าถิ่มและก็อย่าคิดว่าชีวิตเจ้าสิมีความสุขเด้อป้าฟ้าวจ่ายมาสิดีๆสิจ่ายหรือบ่จ่ายเดี๋ยวนี้เอ๊ะ
โอ้ยอย่าเฝ้าจ้าอย่าเฝ้าจ้าใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวป้ามีเงินป้าสิเฝ้าเอาไปคืนเลยจ้าป้าบ่เบี้ยวดอกป้าบ่เบี้ยวดอก
ป้าไหมจำเป็นต้องใส่เงินในการหมุนจ่ายหนี้จนต้องยืมหนี้นอกระบบบ่ต่ำกว่าสิบรายทั้งเงินกู้จากอาบังที่เคยปล่อยจากแก๊งหมวกกันน็อกจากนายทุนซึ่งแต่ละที่มีดอกเบี้ยที่สูงและเริ่มมีการทวงหนี้โหดขึ้นทุกมือ
ป้าคันมื้อนี้เจ้าบ่จ่ายเด้อก็บ่เป็นหยังแต่มื้อนี้ป้าต้องเฮ็ดสัญญากู้ยืมเงินเด้ป้ายืมเพิ่นมา สองหมื่น รวมดอกเบี้ยเก่ายังบ่จ่ายอีกหมื่นหนึ่งเอาดอกเบี้ยกับเงินต้นมารวมกันเท่ากับป้ากู้เงินเพิ่น สามหมื่น บาทดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนต่อไปสิได้มีหลักฐานแบบนี้ป้าโอเคบ่ครับ
จ้าป้าโอเคจ้า
ตอนนี้ป้าไหมมีหนี้จากเงินกู้นอกระบบ ดอกสูงจนจ่ายบ่ไหว เพราะการบริหารการเงินที่ผิดพลาด และเฮียต้นเองก็ยังคงส่งคนมาทวง แต่พอบ่ได้ถึงขั้นทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น
อ้าวป้าไหมหนีบ่จ่ายแม่นบ่นี่ เห็นที่ต้องใส่ไม้แข็งกันแล้วเอ้ยเออ
อย่าอย่าเฮ็ดค่ะอย่าเฮ็ดฉันยอมแล้วอย่าอย่า
จ่ายบ่เจ้าสิจ่ายบ่จ่ายบ่จ่ายบ่จ่ายมาดีๆ
ป้าไหมพอโดนลูกน้องเฮียต้นทำร้ายก็เลยไปแจ้งความ และขอความช่วยเหลือจากศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ หลังจากนั้นลูกน้องเฮียต้นบ่มีผู้ใดกล้ามาทำลายร่างกายอีกเลย แต่บ่นานก็ได้รับหมายศาลส่งมาถึงบ้าน
โอ้ย ตายแน่ๆ ตายแน่ๆแล้วฉันเข้านี่ มีหมายศาลจากเฮียตนยื่นฟ้องมา ตายแล้วฉันเข้านี่ ฉันจะเฮ็ดจังใดดี มีผู้ใดฮู้บอกฉันแน่
หลังจากที่ป้าไหมได้รับหมายศาลจนถึงวันศาลนัดด้วยความย่านเรื่องของการขึ้นศาลป้าไหมตัดสินใจบ่ไปตามศาลนัดจนศาลมีคำพิพากษาให้แพ้คดีขาดนัดคำยื่นให้การหลังจากนั้นเฮียตนก็ได้ขอบังคับคดียึดทรัพย์บ้านที่ดินป้าไหมแต่ในที่สุดศาลก็ได้พิจารณาใหม่และให้ป้าไหมจ่ายเงินคืนเท่าที่ทำสัญญาจริงคือ สามหมื่น บาทและหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ผ่านมาได้ป้าไหมบ่อยากเป็นหนี้นอกระบบอีกต่อไปก็เลยคิดไปกู้เงินธนาคารมาใส่หนี้นอกระบบเพราะดอกเบี้ยถูกกว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ป้าไหมตระหนักถึงความน่ากลัวของหนี้นอกระบบนอกจากดอกเบี้ยแพงเกินกว่ากฎหมายกำหนดดอกเบี้ยคงที่บ่มีลดต้นลดดอกมักถูกบังคับให้กู้เงินเกินวงเงินที่ต้องการทวงหนี้จากคนใกล้ชิดและเสี่ยงโดนทวงหนี้โหด ครับพี่น้องคุณผู้ฟัง หนี้นอกระบบคือ หนี้เงินกู้ที่คิดดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดเกินร้อยละสิบห้าต่อปีหรือร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือนโดยที่เจ้าหนี้บ่แม่นสถาบันการเงิน เจ้าหนี้นอกระบบบางรายอาจสิใช้วิธีต่างๆในการติดตามทวงหนี้เพื่อกดดันลูกหนี้ให้ได้รับความอับอายเกิดความกลัวขู่เข็นถึงขั้นประทุษร้ายต่อร่างกายและทรัพย์สิน พี่น้องครับตราบใดที่เฮาฮู้จักคุณค่าของเงินและการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างรัดกุมเฮาก็สิบ่เผลอตัวและหลวมตัวไปเป็นหนี้นอกระบบแน่นอน ด้วยความปรารถนาดีจากโครงการยุติธรรมสู่หมู่บ้านโดยสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุดรธานี